ขบวนเกวียนยังคงมุ่งหน้าเข้าป่าลึกต่อไป ในขณะเดียวกันดวงตะวันยามนั้นเริ่มคล้อยต่ำลงไปทุกที จนกระทั่งทั้งขบวนมาถึงยังที่ราบตอนหนึ่ง โดยที่ทางซ้ายเป็นลำธารด้านขวาเป็นเนินเขา ทอดยาวออกไปไกลสุดลูกหูลูกตา พรานคมรีบสั่งให้ขบวนเกวียนหยุดลง ก่อนที่แกจะกระโดดลงเกวียน พรานลอย ลุงโกกและพรานเดี่ยวเห็นเช่นนั้นก็กระโดดตามลงไป หลังจากนั้นต่างก็พากันเดินสำรวจดูบริเวณโดยรอบ เมื่อทำการพิจารณาภูมิประเทศจนถี่ถ้วนดีแล้ว แววตาของทุกคนต่างก็เป็นประกายขึ้นก่อนที่ลุงโกกจะกล่าวขึ้นว่า แน่แล้วพรานคม พื้นที่ตรงบริเวณนี้แหละ เหมาะที่พวกเราจะบุกเบิกตั้งรกรากและสร้างหมู่บ้านกันที่นี่ พรานคมพยักหน้าแหงนดูดวงตะวันบนท้องฟ้าก่อนที่จะเดินกลับไปหากลุ่มชาวบ้าน พอมาถึงแกก็ประกาศออกไปว่า เอาละ พวกเอ็งฟังข้า เราจะตั้งปางพักกันตรงบริเวณนี้เป็นการถาวร ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปที่ไหนอีก จนกว่าเราจะสร้างกระท่อมเป็นของตัวเอง เราจะบุกเบิกตั้งรกรากและสร้างหมู่บ้านกันที่นี่ ชาวบ้านได้ยินเช่นนั้น ก็พากันโห่ร้องอย่างดีใจ หลังจากนั้นต่างก็พากันกุลีกุจอตั้งปางพักขึ้นอย่างรวดเร็ว พอเสร็จแล้วพรานคมก็บอกให้ชาวบ้านจัดถาดเครื่องเซ่นมาให้ เนื่องจากแกจะทำพิธีบอกกล่าวขอขมาต่อเจ้าป่าเจ้าเขา เพื่อขอพื้นที่เอาไว้ทำมาหากิน พอเสร็จแล้วแกก็นำถาดเครื่องเซ่นไปวางไว้กลางที่โล่ง ก่อนจะยกมือไหว้ขึ้นพนมกล่าวว่า ข้าแด่เจ้าป่าเจ้าเขา จากที่พวกของข้าพเจ้าเข้ามาที่นี่ไม่ได้มีเจตนาบุกรุกแต่อย่างใด เพียงจะมาขออนุญาตขอพื้นที่ทำมาหากินอันเป็นการถาวร และจะพากันมาตั้งรกรากสร้างหมู่บ้านกันที่นี่ ขอแด่เจ้าป่าเจ้าเขาอันอยู่ณที่นี้ได้โปรดอนุญาตมอบพื้นที่ทำกินให้แก่พวกของข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ กล่าวจบแกก็บอกให้บรรดาชาวบ้านทุกคนก้มกราบ พริบตานั้นเองจู่ๆก็บังเกิดฟ้าแลบและฟ้าร้องครืนขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทั้งๆที่ไม่มีเค้าของเมฆฝนเลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นก็เงียบสงบลงไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พรานคมก้มกราบลงอีกครั้งก่อนที่จะหันไปบอกกับเหล่าชาวบ้านว่า เจ้าป่าเจ้าเขาอนุญาตให้พื้นที่ทำมาหากินแก่พวกเราแล้ว ชาวบ้านได้ยินเช่นนั้นต่างก็พากันยกมือขึ้นพนมเหนือศีรษะ พร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุขึ้นพร้อมกัน ครั้นแล้วหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการพรานคมจึงสั่งให้ลูกบ้านแยกย้ายกันไปหุงหาอาหาร ในขณะเดียวกันกลุ่มของผู้นำยังคงนั่งสนทนากันต่อไป ไอ้เดี่ยว เอ็งไปเดินสำรวจดูพื้นที่โดยรอบกับข้าหน่อย ส่วนลุงโกกกับไอ้ลอยดูแลชาวบ้านอยู่ที่ปางพักนี่แหละ ผู้นำหมู่บ้านสั่งการออกไป ทุกคนรับทราบก่อนที่แกกับพรานเดี่ยวจะเดินผละออกไป พี่คม พี่ลืมอะไรไปหรือเปล่า ลืมอะไร อ้าว ก็พี่บอกว่าจะปลุกเสกลูกกระสุนอาคมให้พวกข้าไง ลืมไปแล้วเหรอ พรานคมแสดงสีหน้าว่าจะลืมจริงๆ โอ้ นั่นแหละสินะ ว่าแต่วันนี้มันก็ไม่มีเวลาจริงๆ กะว่าจะทำพิธีในช่วงเช้า แต่บังเอิญว่าเสือมันมาคาบเอาไอ้เทิดไปเสียก่อน จึงจำเป็นอยู่เองที่พวกเราต้องออกติดรอย ตามไปเอาร่างของมันกลับมา กว่าจะเสร็จเรื่องก็ปาเข้าไปบ่ายโมงแล้ว พวกเราไม่มีเวลาพอจึงจำเป็นต้องออกเดินทางต่อไป แล้วถ้าคืนนี้ไอ้มนุษย์กึ่งบางมันเข้ามาอีกล่ะพี่ จะเอากระสุนอาคมที่ไหนจัดการกับมัน แล้วไหนจะไอ้เสือกินคนตัวนั้นอีก ซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าลูกปืนธรรมดาจะทำอะไรมันได้หรือเปล่า แกหรี่ตาลงพลางล้วงมือลงไปในย่ามหยิบเอากระสุนอาคมออกมา2 นัด ส่งให้พรานเดี่ยวนัดหนึ่ง ข้าเหลือลูกปืนอาคมอยู่2 นัด เอ็งกับข้าเอาไปคนละนัด เสือน่ะข้าว่ามันน่าจะอิ่มอยู่คงไม่เข้า แต่ไอ้มนุษย์กึ่งบ่างนั่นน่ะข้าไม่มั่นใจเหมือนกัน สมมุติว่ามันเข้ามาจริงๆ ยิง ตรงจุดจังๆ เพียงนัดเดียวก็น่าจะหยุดมันลงได้ไม่ยากนัก กลัวก็แต่จะ ผิดเป้าหมายไปเท่านั้นเอง พรานคมกับพรานเดี่ยวพากันเดินสำรวจดูพื้นที่โดยรอบจนกระทั่งดวงตะวันคล้อยต่ำจนเกือบจะเป็นเวลาผีตากผ้าอ้อม ทั้งสองจึงชวนกันกลับที่พัก เมื่อไปถึงก็เห็นบรรดาชาวบ้านกำลังช่วยกันหุงหาอาหารอยู่อย่างขมักเขม้น โดยที่มีลุงโกกกับพรานลอยถือปืนคุมเชิงอยู่รอบๆ พรานคมกับพรานเดี่ยวเดินเข้าไปหา พอไปถึงพรานคมก็กล่าวถามลุงโกกออกไปว่า ทางนี้มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าลุงโกก ชายอาวุโสสันหน้า เป็นปกติดี แล้วทางพรานคมล่ะ เมื่อเดินสำรวจดูพื้นที่โดยรอบแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ภูมิประเทศโดยรอบจากนี่ยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตาเป็นภูมิประเทศที่วิเศษ เหลือเกิน พวกเราจะมีพื้นที่ทำกินคนละหลายไร่ มีน้ำในลำธารใช้ตลอดปี ต่อไปหมู่บ้านของเราที่นี่จะเป็นหมู่บ้านใหญ่ พื้นที่ที่เราบุกเบิกจะตกทอดสู่ลูกสู่หลานของเราต่อไป แกเว้นระยะนิดนึง แต่นั่นมันยังเป็นเพียงแค่ความฝัน ตราบใดที่อาถรรพ์ป่ายังคงอยู่ แกลำพึงลำพันเหมือนกล่าวขึ้นกับตัวเอง 3 ทุ่มผ่านไปอาหารเย็นก็ถูกจัดการจนเสร็จสิ้น หลังจากนั้นชาวบ้านต่างก็พากันเข้าเพิงพักเพื่อหลับนอน ในขณะเดียวกันลุงโกกกับพานลอยอยู่เป็นเวรยามผลัดแรก ส่วนพรานคมและพรานเดี่ยวเป็นผลัดที่สอง แต่ทว่าไม่ได้เข้าไปนอนในเพิงพักเหมือนอย่างเคย แต่นอนอยู่ข้างกองไฟใกล้ๆกัน เพราะถ้าหากเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันขึ้น จะได้ช่วยกันได้ทันเวลา ลุงโกกกับพานลอยเดินไปมารอบๆปางพักอย่างไม่ประมาท กระทั่งเวลาผ่านล่วงไปจนหมดเวลาเวรยามของลุงโกกและพานลอย บัดนั้นเองพรานคมและพรานเดี่ยวจึงลุกขึ้นมาอยู่ยามแทน ในขณะเดียวกันลุงโกกกับพานลอยก็ล้มตัวลงนอนข้างกองไฟแทนที่ไปเช่นเดียวกัน เวลาผ่านไปช้าๆจนกระทั่งล่วงเลยมาจนถึงยามสองขณะที่พรานเดี่ยวกำลัง เอาดุ้นฟืนซุนเข้ากองไฟและพรานคมเดินรักษาความปลอดภัยอยู่นั่นเอง ครั้นแล้วจู่ๆเสียงหวีดร้องก็ดังขึ้นมาอย่างกระทันหันพรานเดี่ยวรีบผุดลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันลุงโกกกับพรานลอยก็สะดุ้งตื่นโดยไม่ต้องปลุก เพียงชั่วอึดใจต่อมาทั้งสี่ต่างก็มารวมตัวกันอยู่ตรงบริเวณที่โล่งอันสว่างโพลงด้วยแสงจันทร์ พลางเพ่งสายตามองฝ่าความมืดออกไปเบื้องหน้า ก่อนที่พรานคมจะบอกกับหมู่คณะออกไปว่า ทุกคนฟังข้าดี บัดนี้กระสุนอาคมเหลืออยู่เพียง2 นัดเท่านั้นบรรจุอยู่ในปืนของข้านัดหนึ่งและปืนของไอ้เดี่ยวอีกนัดหนึ่ง ต้องประหยัด ไว้ในยามจำเป็นที่สุด คราวนี้ไอ้ลอยกับลูกโกกใช้กระสุนธรรมดาต้านมันไว้ รอจังหวะจนกว่ามันจะเพลี่ยงพล้ำข้ากับไอ้เดี่ยวจะส่งกระสุนอาคมจัดการกับมันเอง ได้ยินเช่นนั้น ทั้งหมดก็รีบยกปืนขึ้นประทับบ่ารอไว้ ขณะเดียวกันเสียงหวีดร้องก็ดังออกมาจากราวป่าฝั่งตรงข้าม เสียงหวีดร้องของมันดังใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามาทุกที เพียงชั่วอึดใจต่อมาเสียงกระพือปีกพึบพึบก็ดังอยู่เหนือศีรษะ ภายใต้แสงจันทร์อันสว่างจ้า เงาร่างของอะไรอย่างหนึ่งบินผ่านแสงจันทร์ไปมาราวกับรอจังหวะโจมตี ชั่วไม่กี่วินาทีต่อมาทันใดนั้นร่างของมนุษย์กึ่งบางก็โฉบลงมาจากท้องฟ้าอย่างรวดเร็วราวสายฟ้าแลบพริบตาต่อมาร่างของทั้งสี่ก็มีอันต้องล้มกลิ้งลงไปคนละทางสองทางเนื่องจากถูกปีกอันใหญ่โตราวกับใบลานของมันนั้นตบเข้าเต็มแรง และดูราวกับว่ามันจะรู้พอมันใช้ปีกตบแล้วมันก็พุ่งตัวขึ้นไปบนอากาศอย่างรวดเร็วโดยไม่ยอมตกเป็นเป้านิ่ง ทั้งสี่รีบพยุงตัวลุกขึ้นอย่างกระทันหันพรานคมกระชากมีดหมอออกจากฝักข้างสะเอวก่อนที่จะโยนปืนไปให้พรานเดี่ยวครั้นแล้วก็บอกออกไปว่า ไอ้เดี่ยวเอ็งเอาปืนของข้าไปให้ลอยเร็วเข้า แล้วพี่คมล่ะ ข้าจะใช้มีดอาคมสู้กับมันเอง พอเอ็งสองคนสบโอกาสเหมาะก็ซัดมันด้วยลูกปืนอาคมได้เลยเข้าใจหรือเปล่า พรานเดี่ยวพยักหน้าพลางส่งปืนให้พรานลอย พรานลอยรีบรับมายกขึ้นประทับบ่าไว้ส่วนปืนของเขาที่เป็นเพียงกระสุนปืนธรรมดาก็ส่งต่อให้ลุงโกก เป็นคนเก็บไว้พริบตาต่อมาร่างของมันก็บินโฉบฉวัดเฉวียนไปมาซ้ายทีขวาที อย่างรวดเร็วเนื่องจากมันรู้พิษสงของลูกปืนดีเนื่องจากเคยโดนมาก่อนแล้วพรานคมกระชับมีดหมอในมือมั่นบัดนั้นเองมันก็ถลาลงมาอย่างรวดเร็วลุงโกกพรานเดี่ยวและพรานลอยรีบก้มหัวหลบเป็นพลวันเว้นไว้ก็แต่พรานคมที่ถูกปีกของมันตบจนเซถลาออกไปด้านหลัง 2-3 ก้าว พอแกตั้งตัวติดแกจึงรีบถลันเข้าไปหามันอย่างไม่เกรงกลัวอีกต่อไป ในจังหวะนั้นเองก่อนที่มันจะพุ่งตัวขึ้นไปบนอากาศแกก็ง้างมีดหมอขึ้นสุดแขนครั้นแล้วก็จ้วงแทงสุดแรงเกิดได้ผลมีดหมอปักเข้าไปที่โคนขาของมันอย่างถนัดถนีส่งผลให้มันแผดร้องออกมาจนสุดเสียงแต่ยังไม่ทันที่แกจะกระชากมีดหมอออกแล้วแทงซ้ำเข้าไปอีกกรงเล็บอันแข็งแรงราวกับคีมเหล็กก็คว้าหมับเข้าที่ไหล่ของแกครั้นแล้วก็ขยุ่มเข้าเต็มแรงแกแผดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ครั้นแล้วมันก็ค่อยๆยกตัวเอาร่างของแกขึ้นไปบนอากาศช้าๆแต่ทว่าพอตีนของแกหลุดออกจากพื้นลุงโกกที่ได้สติก่อนใครก็ยกปืนขึ้นประทับบ่าครั้นแล้วก็เหนี่ยวไกออกไปทันที พร้อมๆกับเสียงปืนร่างของมันก็มีอันต้อง ลอยถลาไปฟาดเข้ากับโขดหินด้านหลังเสียงดังคลัก ในขณะนั้นเองพรานคมกัดฟันกระชากมีดหมอที่ยังติดอยู่กับโคนขาของมันออกโดยแรงหลังจากนั้นก็จ้วงแทงไปยังลำตัวของมันอีกราว 2-3 ครั้ง ส่งผลให้มันแผดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดพลางก็ปล่อยกรงเล็บที่ขยุ่มไหล่ของแกออกและทันทีที่หลุดออกจากการพันธนาการแกก็ล้มลงก่อนจะกลิ้งตัวหลบออกไปอีกด้านพลางตะโกนออกไปจนสุดเสียง ไอ้เดียวไอ้ลอยยิงมันด้วยลูกปืนอาคมเร็วเข้า พรานเดี่ยวกับพรานลอยได้ยินเช่นนั้นก็ได้สติกลับคืนมารีบยกปืนขึ้นประทับบา ไอ้เดี่ยวเอ็งรอซ้ำข้าจะยิงมันก่อนเองพรานลอยกาจบก็เหนี่ยวไกออกไปทันที วินาทีเดียวกันกับเสียงปืนมันก็แผดร้องออกมาจนสุดเสียงกระพือปีกพึบพับ สะบัดตัวดิ้นทุรนทุรายโดยที่ยังไม่ทราบได้ว่าลูกปืนนัดนั้นของพรานลอยโดนเข้าไปตรงไหน เนื่องจากความรีบร้อนและเป้าหมายไม่นิ่งพอ แต่ทว่าก็เพียงพอที่จะทำให้มัน ช้าลงไปได้บัดนั้นเองพรานเดี่ยวที่จ้องดูเหตุการณ์อย่างไม่กระพริบอยู่แล้วเห็นเช่นนั้นจึงรีบยกปืนเล็งไปยังแสกหน้าระหว่างตาอย่างใจเย็นไม่ถึงอึดใจต่อมาปืนในมือของเขาก็แผดลั่นสนั่นหวั่นไหว จากแรงปะทะของลูกปืนอาคมส่งผลให้ใบหน้าของมันสะบัดหงายออกไปด้านหลังก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆร่วงลงมานอนพังภาพอยู่กับพื้นเพียงไม่กี่วินาทีต่อมามันก็สงบแน่นิ่งลงและทันทีนั่นเองหลังจากที่มันสงบลงไปแล้วพันร่างของมันก็บังเกิดเป็นควันกลุ่มใหญ่คล้ายกลุ่มหมอกลอยออกมาจากร่างก่อนที่จะค่อยๆสลายหายไปในเวลาต่อมา หลังจากกลุ่มควันจางหายไปแล้วร่างของมันก็เหี่ยวแห้งเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกเสมือนหนึ่งตายมาแล้วนับเป็นสิบสิบปี พรานลอยพรานเดี่ยวลุงโกกรีบปาดเข้าไปหาพรานคมซึ่งบัดนี้กำลังนั่งกุมไหล่ข้างที่ถูกมนุษย์กึ่งบางใช้กรงเล็บขยุ่มเมื่อครู่นี้ไว้ซึ่งบัดนี้มีเลือดไหลหยดออกมา พอไปถึงจึงช่วยกันประคองร่างก่อน ที่พรานลอยจะถามออกไปว่า เป็นอย่างไรบ้างพี่คมพรานคมสั่นหน้า ไม่เป็นอะไรมากว่าแต่เองสองคนจัดการกับมันสำเร็จแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วพี่โน่นแน่นอนขดแห้งเหี่ยวเป็นผีตายซากอยู่โน่น พรานคมเดินกระโผกกระเพกเข้าไปดูร่างพลางถอนใจ เฮ้อ โล่งอกไปที เสร็จไปปัญหาหนึ่งแล้ว เอาละช่วยกันเผาร่างของมันเสียก่อนเถอะไม่ต้องเป็นห่วงข้าข้าไม่เป็นอะไรมาก ลุงกกได้ยินเช่นนั้นก็บอกออกไปว่า ไอเดียวไอ้ลอยเอ็งสองคนไปจัดการเผาร่างของมันนะส่วนข้าจะทำแผลให้พรานคมเสียก่อนรู้สึกว่าเลือดจะไหลออกมามากพอสมควร ลุงโกกกาจบก็วิ่งไปหยิบเอาย่ามสัมภาระในเพิงพักกลับมาพอมาถึงแกก็ล้วงเอาสมุนไพรในย่ามออกมาทำการรักษาบาดแผลให้ ขณะเดียวกันพรานเดี่ยวกับพรานลอยก็ช่วยกันสุมฟืนเผาร่างของมนุษย์กึ่งบางตัวนั้นตามคำสั่งต่อไป จากเสียงปืนและเสียงเอ็ดอึงของการต่อสู้ทำให้ชาวบ้านที่กำลังนอนหลับอยู่ในเพิงพักตื่นขึ้นมาพร้อมกันหมด แต่ไม่มีใครกล้าถามออกมาเนื่องจากถูกพรานคมกำชับไว้ ผ่านไปไม่นานนักลุงโกกก็ใช้ผ้าพันแผลให้พรานคม ซึ่งจากบาดแผลที่ได้รับนั้นไม่หนักหนาอะไรมาก โดนเพียงเล็บปักลงไปแต่ไม่ลึกถึงฉกรรจ์เท่าไหร่นัก และหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านพ้นไปแล้ว ก็ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกจนกระทั่งเช้า ในระหว่างการหุงหาอาหาร ชาวบ้านต่างก็พากันมารุมล้อมซักถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเซ็งแซ่เอ็ดอึงไปหมด พรานทั้งสี่ในกลุ่มผู้นำต่างก็พากันเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง พอชาวบ้านได้ฟังเรื่องราวแล้วต่างก็พากันยินดีแววตาเป็นประกายแจ่มใสขึ้น ในระหว่างอาหารเช้าพรานเดี่ยวก็ถามพรานรุ่นพี่ออกไปว่า พี่คม วันนี้พี่คมจะทำพิธีปลุกเสกลูกปืนอาคมหรือเปล่า พรานรุ่นพี่ได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้า 9 นาฬิกาวันนี้ข้าจะทำพิธีปลุกเสกลูกปืนอาคมให้ หลังอาหารเช้าเสร็จพรานคมก็เตรียมอุปกรณ์ในการทำพิธีปลุกเสกกระสุนอาคม โดยที่มีพรานรุ่นน้องเป็นผู้ช่วย 9 นาฬิกาตรงพรานคมรีบทำพิธีปลุกเสกลูกปืนอาคมขึ้น จนกระทั่งผ่านไปราว1 ชั่วโมงเศษ พิธีการดังกล่าวก็เป็นอันเสร็จสิ้นลงแต่โดยดี ซึ่งแกทำการปลุกเสกขึ้นมาทั้งหมด 20 นัด ทำการแบ่งให้พรานคู่ใจ 4 นัด คนละ 5 นัดเท่าๆกัน วันนี้เป็นวันแรกที่พรานคมพาบรรดาชาวบ้านทำการบุกเบิกพื้นที่ทำมาหากิน สีหน้าแววตาของชาวบ้านเต็มไปด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ลืมความเหน็ดเหนื่อยไปจนหมดสิ้น ในขณะเดียวกันพรานเดี่ยวกับพรานลอยออกไปหาล่าสัตว์ได้หมูป่ามาตัวหนึ่งซึ่งมีขนาดใหญ่พอสมควร พอชาวบ้านเห็นเข้าต่างก็พากันยินดี พรานคมจึงสั่งให้ผู้ชายกลุ่มหนึ่งแยกตัวออกมาช่วยกันแล่เนื้อ พอเสร็จแล้วก็บอกให้พวกผู้หญิงนำเนื้อที่ได้บางส่วนมาปรุงอาหาร ส่วนเนื้อที่เหลือก็ทำการรมควันเพื่อเก็บเอาไว้เป็นเสบียงกรังในวันต่อไป เวลาเข้าใต้เข้าไฟเล็กน้อย บรรดาชาวบ้านจึงพากันกลับที่พัก ในขณะที่ชาวบ้านกำลังช่วยกันหุงหาอาหารอยู่นั่นเอง พรานลอยก็เหลือบไปเห็นชบากำลังเดินไปทางราวป่าเบื้องหน้า พอเห็นเช่นนั้นเขาจึงรีบคว้าปืน ครั้นแล้วก็เดินตามไป ร่างของชบาเดินเลี้ยวลดไปตามป่าลวก และเดินลับไปตามละเมาะป่าเป็นระยะระยะ ด้วยอากัปกิริยาที่แปลกๆพิลึก พรานลอยเร่งฝีเท้าตามเร็วขึ้นแต่ก็ดูราวกับว่าจะช้าเกินไปซึ่งจากการเดินของชบาจะว่าไปก็ไม่ได้รวดเร็วอะไรนัก แต่ทว่าก็ทิ้งระยะห่างออกไปทุกทีคราวนี้จากการเดินเปลี่ยนมาเป็นวิ่งเหยาะๆซึ่งบัดนี้รู้สึกว่าจะห่างจากที่พักออกมาไกลพอสมควรแล้ว อีกทั้งบริเวณรอบด้านยามนี้ก็กำลังมืดมิดลงไปทุกขณะ พอเห็นเช่นนั้นพรานลอยก็ตะโกนออกไปว่า ชบาชบา นั่นเองจะไปไหนกลับมาก่อนเองออกมาไกลจากที่พักของเรามากแล้วนะ อีกทั้งเวลานี้ก็ใกล้จะมืดค่ำลงไปทุกทีแล้วกลับมาได้แล้วกลับมาก่อน ไม่เกิดประโยชน์ใดๆขึ้นมาทั้งสิ้นเสียงตะโกนเรียกของพรานลอยหาได้ทำให้ชบาหยุดเดินลงไปไม่ ร่างของหล่อนยังคงเดินตะคุ่มตะคุ่มฝ่าความมืดเช่นนั้นต่อไป จนกระทั่งหายลับเข้าไปหลังโคนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเบื้องหน้า พรานลอยชะลอฝีเท้าลงกลายเป็นย่องเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีถึงอาการอันผิดปกตินิสัยนั้นพลางก็เรียกชื่อของหล่อนขึ้นมาเป็นระยะระยะ ชบาชบาเอ็งอยู่ไหนชบา เงียบไม่มีเสียงตอบรับบัดนั้นเองขนตามร่างกายทุกเส้นต่างก็พากันลุกขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุพรานลอยหยุดกึกลงอย่างกระทันหันก่อนจะเหลียวมองออกไปโดยรอบ ไม่ถึงอึดใจต่อมาเลือดในกายของพรานลอยก็แทบจะจับตัวกันเป็นก้อน เมื่อได้ยินเสียงคำรามโฮกดังมาจากหลังโคนต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น ซึ่งห่างออกไปไม่ถึง10 หลาพริบตาต่อมาในขณะที่เขายังไม่ทันได้กระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดลงไปได้ร่างของเจ้าป่าลายเหลืองสลับดำก็ค่อยโผล่ออกมาจาก ด้านหลังของโคนต้นไม้นั้น มันค่อยๆเดินเข้ามาช้าๆใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามาทุกขณะซึ่งบัดนี้พรานลอยยืนนิ่งตะลึงงันอยู่กับที่ราวกับต้องมนต์สะกดตาเบิกกว้างอยากจะร้องออกมาแต่ก็ไม่มีเสียงอยากจะวิ่งแต่ขาเจ้ากรรมก็ดันก้าวไม่ออกปืนในมือที่ถืออยู่ก็ไร้เรี่ยวแรงที่จะยกขึ้นมาประทับบ่าได้ มันย่างก้าวเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาช้าๆอย่างใจเย็น แต่แล้วในขณะที่มันกำลังจะถึงตัวอยู่ราว3 ก้าวนั่นเองเสียงปืนนัดหนึ่งก็แผดโตมขึ้นดังกึกก้องกัมปนาท พรานลอยสะดุ้งตื่นขึ้นสุดตัวซึ่งเสียงปืนนัดนั่นเองที่ปลุกสติของเขาให้กลับคืนมาแต่ก็ยังงงๆกับเหตุการณ์ไม่หายพร้อมๆกับเสียงปืนร่างของเสือตัวนั้นก็มีอันต้องคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด ซึ่งในขณะที่มันซวนเซอยู่นั่นเองเสียงปืนนัดหนึ่งก็แผดลั่นตามมา จากแรงปะทะของปืนนัดนั้นส่งผลให้ร่างของมันมีอันต้องทรุดฮวบลงกับที่แต่ยังไม่สิ้นฤทธิ์เสียทีเดียวมันพยายามยักแย่ยักยันเพื่อจะพยุงกายขึ้นมาให้ได้อีกครั้งหนึ่ง ไอ้ลอยยิงซ้ำสิวะอย่ามัวแต่ยืนเซ่ออยู่ทำไมยิงซ้ำเร็ว เสียงเตือนนั้นเป็นเสียงของพรานคมซึ่งบัดนี้แกกำลังบรรจุดินปืนและกระสุนนัดต่อไปเข้ารังเพลิงเช่นเดียวกับพรานเดี่ยวที่ลั่นไกใส่มันออกไปเป็นนัดที่สองพรานลอยที่ได้สติกลับมาเต็มที่รีบยกปืนขึ้นประทับบ่าเล็งไปยังแสกหน้าระหว่างตาไม่ถึงเสี้ยววินาทีต่อมาปืนในมือของพรานลอยก็แผดตูมสนั่นหวั่นไหว วินาทีเดียวกันกับเสียงปืนร่างของมันก็ทรุดฮวบลงไปอีกก่อนที่จะตะแคงล้มเหยียดขาทั้งสี่ข้างเกร็งถีบกระตุกชักดิ้นชักงออยู่ชั่วครู่ ครั้นแล้วก็สงบนิ่งขาดใจตายในเวลาต่อมาโดยไม่ต้องเสียเวลาซ้ำให้เปลืองกระสุนนัดต่อไป พรานคมเป่าลมออกจากปากขณะเดียวกันพรานเดี่ยวทรุดตัวลงนั่งส่วนพรานลอยนั้นยกแขนขึ้นปาดเหงื่อ ที่บัดนี้ผุดออกมาจากดวงหน้าและตามตัวจนเปียกชุ่มโชกไปหมด อะไรดลใจเอ็ง ที่อยู่ไม่อยู่ดันเดินเข้ามาหาเสือจนเกือบจะถูกมันขบขมองอย่างนี้ไว้ลอย นี่ดีนะที่พี่คมเห็นเสียก่อนจึงชวนข้าสะกดรอยตามมาไม่เช่นนั้นสภาพของเอ็งคงไม่ต่างอะไรกับไอ้เทิดแน่ๆ พรานเดี่ยวกล่าวถามออกมาด้วยความสงสัยพรานลอยถอนใจยาวพลางเอามือกุมขมับตอบว่า ข้าไม่เดินเข้ามาหาเสือเพื่อให้มันขบขมองหรอกแต่ข้าตามชบามา ตามชบามาเอ็งเอาอะไรมาพูดชบาน่ะมันกำลังหุงหาอาหารอยู่ที่ปางพักโน่น ก่อนที่ข้ากับพี่คมจะตามเอ็งมานี่ยังเห็นมันอยู่เลยแล้วมันจะมาได้อย่างไร จะให้ข้าสาบานก็ได้ข้าเห็นชบาเดินมาทางนี้จริงๆก่อนที่จะหายไปหลังต้นไม้นั่นน่ะ หลังจากนั้นไม่นานเสือตัวนั้นก็โผล่มาโอ้ยนี่มันอะไรกันข้างงไปหมดแล้ว พรานลอยกล่าวบอกออกไปพลางสะบัดหน้าโดยแรงพรานเดี่ยวได้ยินเช่นนั้นก็แสดงสีหน้าฉงนอย่างคนที่ไม่เข้าใจอะไรเช่นเดียวกันก่อนจะหันไปหาพรานคมซึ่งบัดนี้แกนั่งสูบยาเส้นใบตองแห้งอยู่เงียบๆเพื่อเป็นเชิงปรึกษาครั้นแล้วแกก็บอกออกไปว่า อย่าสงสัยเลยไอ้เดี่ยวไอ้ลอยน่ะมันถูกอาถรรพ์ป่าเล่นงานเข้า อาถรรพ์เสือสมิงมันแปลงกายเป็นชบาให้ไอ้ลอยเห็นแล้วลวงให้เดินตามมาพอลับตามันก็สะกด ถ้าข้ากับเอ็งมาช้าอีกนิดไอ้ลอยคงถูกมันคาบเอาไปกินอย่างง่ายดาย เอาละกลับกันเถอะจบเรื่องแล้ว ต่อไปนี้การบุกเบิกของพวกเราคงจะเป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีอะไรมารบกวนอีกแล้วล่ะ กาจบแกก็หันหลังเดินผละออกไปพานลอยกับพานเดี่ยวที่ยังไม่เข้าใจอะไรนักเห็นเช่นนั้นก็สะบัดหน้าโดยแรงก่อนที่จะพากันเดินตามแกไปอย่างงงๆนับตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิ้นสุดลงหลังจากนั้นเป็นต้นมาการบุกเบิกสร้างพื้นที่ทำมาหากินก็เป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีอะไรมารบกวนอีกจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีชาวบ้านก็ได้พื้นที่ทำกินสมความปรารถนาทุกคน และเมื่อเวลาล่วงผ่านไปราว3 ปีบริเวณนั้นก็เต็มไปด้วยบ้านเรือนกลายเป็นหมู่บ้านกลางดงพานลอยกับชบาก็ได้ตกลงแต่งงานอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยที่มีชาวบ้านทุกคนเป็นสักขีพยานในความรัก ต่อมาหมู่บ้านกลางป่าหมู่บ้านนี้ก็ได้ชื่อว่า หมู่บ้านป่ารวมใจ หากชมคลิปจบแล้วกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือจะคอมเมนต์แนะนำติชมก็พร้อมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขเอาละครับสำหรับวันนี้ผมและเรื่องสั้นแนวหลอนต้องกล่าวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ